มีมี
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสระนั่งปรับอากาศ ขบวนที่สี่สามหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ขบวนรถด่วนพิเศษอิสระนั่งปรับอากาศขบวนที่สี่สามเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุก คลองบางตาลโป่งมะเดื่อ นครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ห้าก็เข้าสถานีบ้านโป่งล่าช้าหนึ่งชั่วโมงนะครับเนื่องจากหัวรถจักร จะมารถที่ศาลายาครับ อุตส่าห์ไม่มีหลีกอะไรก็ยังช้าได้นะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถทางสถานีต้นทาง ธนบุรีปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ ที่โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตาคต โพธารามเจ็ดเสมียน ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์ สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนสถานีเป็นขบวนรถ อิสระธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีหัวหินครับ ขบวนรถคันนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคลองตะคดโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ